อ้าววันนี้ทำอะไรกิน
นี่ไง ย่างไส้อั่ว เป็นไงกะว่า
เยี่ยมมาก วัสดุจากธรรมชาติ
ดู น่ากินนะเนี่ยทำไมไปเนี่ย น่ารับประทานเลย
ใช่ นี่วัสดุจาก ธรรมชาตินะเนี่ย
ธรรมชาติเลยเป็นไรวะ
ไม้ไผ่
เหมยเผย แล้วก็มีอีก นี่ใส่นี่ไส้อั่วนี่ อร่อยอยู่งั้นนะถูกด้วย
อืม อันนี้
นี่นี่นี่แล้วนี่ไส้กรอก ไส้กรอก เรียกไส้กรอกหรือว่าไส้เขาเรียกคอทดอก
อร่อย
ไส้กรอกไงไส้กรอก มกเวียนนา อร่อยอยู่
แถมแล้วก็
นะ
แถมแล้วก็มีนี่ด้วย
นี่ราดหน้า
นี่
จัดชุดใหญ่มาเลย
ฮะ มีไฟ
นี่ เออ พอยัง
แสบตาเลยเมื่อกี้
พอแล้ว